สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาเสนอภาษาอีสานวันละคำ มื้อนี้เสนอคำว่า ขี้เดียด ขี้เดียดนี่ก็เป็นอาการหนึ่งเนาะที่คนไทยเขาฮ้องว่าขยะแขยง ตัวอย่างก็คือ อ้ายอันนี้เลาซ่างอ้วนลงพุงเป็นตาขี้เดียดคักเนาะ เบื่อแล้วขอมีสาระบ้างนะคะ เอ่อเปียเคยมีต้นแขนต้นขาไม่กระชับ ผอมนะคะแต่ลงพุง ทำมาทุกวิถีทางแล้วทั้งกินยาลดความอ้วน ทาครีมกระชับต้นแขนต้นขา ออกกำลังกายนะคะ อุ้ยดูวุ่นวายไปหมดนะคะ แต่วันนี้มีผลิตภัณฑ์นะคะ คือ Bye Bye Soap นะคะ บอกลาไขมันบอกลาเซลลูไลท์เลยนะคะ เปียใช้แล้วทำให้ผิวกระชับต้นแขนต้นขาดูกระชับ ไม่มีเซลลูไลท์นะคะ ไม่มีพุงแล้ว แล้วก็ผิวยังเนียนเรียบนะคะ เนี่ยจุดเด่นของสบู่ มันก็จะมีปุ่มๆนี้นะคะ ช่วยกำจัดไขมันกำจัดเซลลูไลท์ชั้นนอกนะคะ ชั้นนอกของผิวนั่นเองเนาะ เปียก็จะมาสาธิตนะคะ วิธีการใช้นะคะ เนี่ยมันก็จะมีปุ่มแบบนี้เนาะ ก็เอามานวดนวดนวดตรงท้องตอนเราอาบน้ำนะ นวดแขนนวดขาแบบนี้เนาะ เปียซื้อมาแค่สองก้อนเอง ซื้อมาจาก หนึ่งหกศูนย์เจ็ด Direct นะคะ ในราคาก้อนละ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาทเนาะ ใครสนใจเปียจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้นะคะ ในนี้เลย ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ